Birthday to you. Happy birthday to you.
ที่หนึ่ง
โอ้
ได้ปะได้
<laughs>
แจกกันกินแจกกันกินลูก
นี่เวลาไข่มุกตักปุ๊บเราทุ่มหน้าเลยอ่ะ
ทุ่มลงไปปุ๊บเรียบร้อยเลย
ไป
อย่าจานโต๊ะเค้กตก
ขอกินก่อนนะขอกินก่อนนะ
พี่เวียห้ามกิน
มัน มันช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสอ่ะ
เวียเลอะ อย่าระวังมันเถอะ
ไม่หกหรอกจริง
ช้าก่อนนะจาน
มึงเราก่อน กูได้เยอะกว่า
ระวัง ระวังร่วง ระวังระวัง
แม่แม่ มือแม่สั่น จานหนูอ่ะ
ย่าย่าด้วยนะย่าด้วย
ไม่มีที่นั่ง
นี่ไงนั่งเลย
ไหนของแม่
อะไรอร่อยไหมสกอน
อร่อยยังไม่กินเลย
ยังไม่ได้กิน
กูอยากกินน้ำมูมึงได้
โอ้ย่าติด
ย่า
เอาย่าติด
อืม
ย่าติด
เอา
เอาย่าติดย่าพังแล้ว
มาอร่อยแค่ขนมปังอ่ะ
จากอันนี้ ของแม่เอา
อร่อยแค่ขนมปัง
มีครีมนะ
ขนมปังเนี้ย
ใช่เหรอ
แม่เอาช็อกโกแลตไป
เอาครีมมันไม่อร่อยเหรอครีม
แม่ช็อกโกแลตเอาดอกไม้ไปด้วย
มันจืด
ครีมมันจืด
มันจืดแล้วมันมึนหัวไงเพราะว่ามันจืดเกิน
ช็อกโกแลตไปด้วย
เหรอ
เขาไม่ให้มันหวานเกินไง
เอาช็อกโกแลตมา
ผมจะ
เออ
ให้หนู
อ้วกเลยโอ้โห
มา
ก็ลดความอ้วนไงเออลด
เอาช็อกโกแลตมา
เขาเอาแบบ
ความอ้วนน่ะ
ขโมยช็อกโกแลตจบ
มันลดความอ้วนไรอยากอ้วน
ไม่หวานมาก
อยากอ้วน มึงก็ไม่กินไขมันเออ
มีน้ำตาลใส่ไหม
เออ
อันนี้ก็หวานแล้วนะเนี่ย
ไม่หวานเลย
แม่กินอันนี้
หวานเลยลูกมันหวานอยู่
ให้ฟรี
แม่บอกว่าอยากให้หนูอ้วน
มันเป็นลูกปัดกินไม่ได้
อืม
ไหนลองกิน
มันเป็นลูกปัด
น้ำตาลหรือเปล่า
เออใช่
น้ำตาล
มันก็เลย
เนี่ยแม่บอกว่าอยากให้หนูอ้วนจะได้ช่วยแม่ยกของ
เออ
อืม
มึงก็อ้วนอ้วนแบบไอ้ที่อ้วนนั่นแหละ
ได้ตุ๊กตาฟรี
น้ำหนักแค่30เอง
น้ำหนัก
ยังไม่